ถ้าความฝันเดียวที่คุณมีพังทลายไปต่อหน้าต่อตา คุณจะทำยังไง นี่คือเรื่องราวของ Clayface ศัตรูของ Batman ที่ไม่ได้เริ่มจากความชั่วร้าย แต่เริ่มจากความฝันที่อยากจะเป็นดารา เขามีชื่อว่าบาซิล คาร์โล อดีตนักแสดงที่ชีวิตพังเพราะรูปลักษณ์และโชคชะตากลายเป็นสัตว์ประหลาดโคลน พลังของเขาสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้
สวัสดี ผมชื่อเคลย์
นี่คือเมืองลอสแอนเจลิส ดินแดนแห่งความฝัน และก็เป็นสุสานของความฝันด้วยเช่นกัน Clayface มาถึงที่นี่ไม่ใช่ในฐานะสัตว์ประหลาดผู้โด่งดังในกอตแฮม แต่ในฐานะชายที่ยังอยากจะเป็นนักแสดง แต่ความจริงกลับโหดร้าย
ฟังนะ เคลย์ฮอลลีวูดไม่ได้อยากได้คนมีฝีมือหรอก แต่มันคือเงิน เข้าใจไหม
สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือเงิน เส้นสาย และโชค ทุกๆวัน เมืองนี้เต็มไปด้วยคนที่ไล่ตามความฝัน แต่ท้ายที่สุดมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะไปถึง ในวันนี้เขาได้ออดิชั่น โดยเขาได้รับบทบาทที่เหมือนกับตัวเขาในอดีต
ผมมันเป็นสัตว์ประหลาดคนหนึ่ง ผมเคยขโมยของไปครึ่งเมืองก็อตแฮม ผมเคยโหดร้ายกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
คุณทำได้ดีมาก นี่คุณมาจากก็อตแฮมเหรอ
หลังจากออดิชั่น เขาได้มาดูพระอาทิตย์ตกกับเพื่อนของเขา และก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งดังขึ้น เพื่อนของเขาบอกว่าเขาได้รับบทที่เขาไปออดิชั่น แล้วเขาเคยบอกว่าการแสดงกับการโกหกก็เหมือนกัน ซึ่งแตกต่างจากความคิดของ Clayface ซึ่ง Clayface คิดว่าการแสดงคือการดึงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเพื่อไถ่บาปและสร้างสรรค์ผลงานที่ลึกซึ้ง แต่สุดท้ายคนที่ได้ชัยชนะกลับเป็นคนที่ใช้การแสดงแสร้งทำเป็นรู้สึก หลังจากนั้น Clayface ได้เปลี่ยนร่างเป็นเพื่อนของเขา
หน้าแบบนั้นมันอะไรกัน มันก็คือความเจ็บปวดของบทบาทสุดท้ายของนายยังไงล่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ได้รับบทบาทใหม่ในชีวิตจริงที่ไม่ใช่การแสดงเมื่อสั่งคัทผู้กำกับได้เรียกเขาเข้าไปคุย
Cut เราเข้าใจคนละอย่างแล้วนะ ความสดใสที่คุณเอามาตอนออดิชั่นหายไปไหนแล้ว
นี่แหละคือความจริง มันคือสภาวะของมนุษย์ มันคือรากฐานของความจริงอันงดงาม นั่นคือวิสัยทัศน์ของผม
เลิกกอง ฉันขอเรียกรวมตัวประชุม
นายรู้บ้างไหมว่านายสร้างปัญหาให้ฉันขนาดไหน ฉันอุตส่าห์ไปช่วยพูดให้ แต่นี่นายกลับมาเถียงทุกเทข่าวกับนายเป็นเจ้านายเองซะงั้น ตอนนี้ไม่เพียงแต่นายจะถูกไล่ออก แต่ชื่อเสียงของฉันก็อาจจะเสียหายไปด้วย ที่นี่มีลำดับชั้น มีการจัดระเบียบของอำนาจ ดูเหมือนคุณจะไม่เข้าใจว่าคุณอยู่ตรงไหน ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณต่างหากที่ไม่เข้าใจ
หลังจากนั้นเขาได้ไล่ตามจัดการทีมงานทุกๆคน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
คุณไม่ช่วยคนอื่น คุณไม่เห็นคุณค่า ผมเกลียดคุณ คุณผู้กำกับ
หลังจากนั้นเขาถูกหัวหน้าเรียกตัวไป แล้วบอกว่าจะยกเลิกการทำหนังเรื่องนี้
ไม่ไม่ มันคือศิลปะของผม มันจะอยู่ตลอดไป
หนังมันก็แค่ขยะ พวกมันอยู่ได้ไม่นาน ไม่คุ้มกับการลงทุน ตัดใจจากมันซะ มันคือเงินของผม กำไรของผม และการตัดสินใจของผม
หลังจากนั้นเขาได้สวมรอยเป็นหัวหน้า ก่อนจะจัดงานปาร์ตี้ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ และไม่นาน หลังจากนั้นเขาได้เปลี่ยนกลับไปเป็นเคลย์
โอ้ คุณคือบรูซเวย์
นี่ฉันบินข้ามประเทศมาแต่กลับไม่เจอตัวคนชวน จริง ๆ แล้ว ฉันมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อความสนุก ฉันมาในฐานะสมาคมการค้ากอดแทบ
ในขณะที่คุยกับบรูซเวนอยู่ๆ พลังของเขาก็เกิดการแปรปรวน
นายเป็นอะไรไหมเจ้าเด็กน้อย
นายจะเป็นหนึ่งในนักแสดงงั้นเหรอ
นายคือแรงบันดาลใจ
นายรู้ดีว่านายเป็นอะไร
ฉันมันแค่ขยะ
จากนั้นเขาได้ขึ้นไปบนดาดฟ้า และสารภาพกับเพื่อนของเขาว่าเขาคือ Clayface เพื่อนของเขาตกใจมาก และแฟนของคอรี่ได้ถามเขาว่าเห็นตัวเขาไหม เพราะเขาไปออดิชั่นพร้อมกับตัวของเคลย์
ทำไมฉันถึงไม่ดีพอสำหรับเธอ
ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ
บนนั้นมีเสียงกรีด
ที่มางาน
ร้องใช่ไหม
ของผม
ทุกคน ไอ้เจ้าหมอนี่คือ Clayface
ไม่ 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 ผมคู่ควรกับสิ่งนี้ ฉันคือใครก็ได้ มันถึงตาของฉันแล้ว
ไม่ ไม่ ฉันจะไม่กลับไป นี่ไม่ใช่เมืองของแก แต่เป็นเมืองของฉัน ไม่มีสัญลักษณ์ค้างคาว มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ Batman ผมไม่ได้ทำร้ายคนบริสุทธิ์ คุณลองคิดสิ Batman พวกเขาแค่แสดงเป็นคนบริสุทธิ์ ที่นี่ไม่มีมนุษย์ มีแต่พวกปลาใหญ่กินปลาเล็ก ที่นี่ถึงสมควรมีผมไง Batman
เก้าคน เบซิลเก้าคนในหนึ่งวัน เรื่องอื่นไม่สำคัญอีกแล้ว
หุบปาก
ไม่ บาซิล
ผมเงียบมานานเกินไปแล้ว ผมฟังเสียงข้างในใจผม ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว
เสียงนั้นมันไม่มีจริง นายก็แค่คิดไปเอง
ผมคิดผิด ผมคือทุกคน ผมคือใครก็ได้
นายไม่ใช่ใครทั้งนั้น คอรี เจมสัน เบียทริส เฮส ลีเบกกาเดซาเลีย อาลีเคคาอี เดวิด สเตลลิส เจมิชามอนโร ฮอลโลบันดูรา แม็กซ์เทเลอร์ แฮร์รี่ซิลเวอร์แมน มันเป็นเรื่องราวของพวกเขา คุณก็แค่แสดง
Clayface ได้ถูกพาตัวมากักขังที่คุกเบลีฟ.